เอาให้หนึ่งอันคนละถุงแล้วก็อันนี้นะคะ
อ๋อครับ ได้ข้าวผัดแล้วยังครับ
ได้แล้วค่ะ
อ๋อได้แล้วนะครับประกาศไว้หน้าบ้านแบบนี้เลย
ผักกาด
อันนี้กินจ้ำน่ะ
มาอีกหนึ่งรอบรอบนี้อุปกรณ์กีฬาเพียบครับ สวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้เราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีกับอาหารมื้อนี้ให้เด็กๆให้น้องๆนะครับนะต่อไปเราก็จะมาแจกให้ชาวบ้านกะเหรี่ยงคอยาวที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับหมู่บ้านในสอยนะครับทักทายน้องยุ้ยหน่อยไม่สูงแค่
ไม่ซุงค่ะ
เหนื่อยไหมคะสาว
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ตื้นตันใจเนาะ
ค่ะ
ครับได้ข่าวว่าน้องยุ้ยอยากลองชิมไส้กรอก เอ เอฟ เอ็ม ใช่ไหม เป็นแบบชีส
ค่ะ
เดี๋ยวลองย่างกินดูเนาะ ครับ อ่ะรางวัลแด่คนขยันแล้วก็มีจิตใจอบอ้อมอารีต้องมากินของอร่อยบ้างอะไรบ้างนะ <laughs> จ้ะครับอ่ะทักทายคุณเอี้ยงหน่อยคุณเอี้ยง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
กำลังแพ็คใส่ถุงแจกชาวบ้านนะ
ตอนนี้จะแพ็คใส่ถุงแจกชาวบ้านที่ ในสอยเนาะเป็นกะเหรี่ยงคอยาวซึ่งจะมีถุงยังชีพประมาณ
ยี่สิบถุง
ยี่สิบ ชุดแล้วกันนะครับพร้อมกับอาหารที่เราได้ทำในกลางวันนี้นะครับนะ
ถุงใหญ่ๆเลย
ครับ
พิเศษเลยนะเนี่ย
ครับโอ้โหนี่
แจกฟรีค่ะ
ครับ คลิปที่เราน้องๆมากินอาหารแล้วก็แจกของสามารถกลับไปดูได้ในเพจ beerทริปครัวคุณนุกเอี้ยงนะครับนะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะเด้งเพจขึ้นมาปุ๊บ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 นะสามารถไปติดตามรับชมได้นะครับแต่ว่ารอบนี้เราจะไปแจกชาวบ้านก่อนครับโอ้โห
ไส้กรอกเน้นๆเลยนะ
เน้นๆเลยนี่ เอ เอฟ เอ็ม พี่เจครับ
เหนื่อยมาก
โอ้นี่น้องยุ้ยมาย่างแล้วครับไหมชีสครับชีส
โอ้ เดี๋ยวเด็กๆเห็นอยากกินนะยุ้ย
ครับ
<laughs>
<laughs> ครับ อ่ะก็ ประทับใจแล้วก็ตื้นตันใจมากนะครับเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกลางวันไปพร้อมกับน้องๆเนาะ
ค่ะ
ครับ โอ้โห สุดยอดอลังการงานสร้างในวันนี้นะครับ ของที่ไม่ได้ใช้แล้วของของใครนะครับอาจเป็นโลกทั้งใบของใครหลายๆคนครับ แหมประโยคนี้ ซึ้งกินใจเหลือเกินครับเป็นของเพื่อนคนหนึ่งใน Facebook นะครับ
เดี๋ยวน้องไปเอาของ
ครับนี่ปอกแตงโมแล้วครับ
ค่ะ โอ้แตงโม เราก็จะใส่ไว้ให้เด็ก
ครับ
โอชิ
เซตร้อยเซตอาหารจานเด็ดในวันนี้นะครับเนาะเป็นข้าวผัดไส้กรอก แล้วก็มีแตงโมเป็นของหวานมีน้ำแดงสดชื่นอยู่ข้างหลังน้องยุ้ยนู่นนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาชาวบ้านกันต่อนะครับชาวบ้านกะเหรี่ยงคอยาวในสอยนะครับ โซนฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้านะครับนะเอามาบริจาคนะครับ
เสื้อเชิ้ต กางเกงนะกางเกง
เสื้อผ้ากางเกงตุ๊กตานะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกไปนะครับ
ที่จริงอ่ะเพื่อนเองจะฝากมาพี่เบียร์จะไม่ทัน
ไม่ทันเนาะครับ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆนะคะคุณครู
ได้ได้ได้
สาวๆเนี่ย
น้องสาวๆนี่จะชอบ
ชอบชอบชอบ
ครับ
แล้วก็ของในถุงด้วย
ครับอันนี้คือถุงยังชีพนะครับมีประมาณ
โอ้โหชุดนี้
ห้าสิบ
สวย
ห้าสิบชุดหรือเปล่าโคเอี้ยง
อาหารเด็กๆมีสี่สิบ
ครับ
สี่สิบสองแต่ว่าให้เหลือก็แบ่งให้ชาวบ้าน
ได้ได้ได้
Kita
อืม ก็มายกของให้เราขอบคุณมากครับหนุ่มๆครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแจกของให้ชาวบ้านต่อนะครับมีประมาณยี่สิบหลังคาเรือนนะยี่สิบคนหรือยี่สิบหลังคาเรือนครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับ
เดาเอาจะเอา
ก็มีข้าวผัดที่เราผัดมาแล้วก็จะมีของยังชีพแล้วก็เราน้องๆโอ้โห
ของ
Welcome มาแน่นอนครับรู้แล้วว่าเราน้องๆต้องการอะไรครับข้างหน้ารู้แล้วครับไป มาติดตามรับชมกันครับโอ้โห
นี่ของ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะพร้อมยังครูเอี้ยง
เราจะแจกชาวบ้านแถวนี้นะคะ
ครับน้องยุ้ยพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
ประมาณยี่สิบชุดไม่รู้จะอยู่บ้านหรือเปล่า
ครับ ยี่สิบชุด ก็เอาไปให้ทีละหลังทีหลังเลยครับรอบนี้จัดเต็มครับ
นี่ มีที่ลงไปเลยนะ
ครับ
อยู่กันหรือเปล่าหลังนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอ้โห
อ่ะลงหลังนี้ก่อนฝุ่นรอฝุ่นไปแป๊บนึง
จัดเต็ม
เดี๋ยวเราจะเดินแจกกันไปเรื่อยๆจนครบนะครับ
ข้าวอยู่ข้างหลังนะ
มีข้าวผัดแล้วก็ ของ
ตรงนู้นให้อยู่เยอะอันนี้ไม่เห็นมีคนก่อนหรอกมี
ยี่สิบชุด อ่ะภาคเด็กๆผ่านไป ต่อไปเป็นภาคของผู้ใหญ่ ชาวบ้านครับ
ข้าวอยู่ข้างหลังพี่เบียร์
ข้าวข้าวอยู่หลังรถ
อ๋อข้าวอยู่ข้างหลังมาได้นะครับผมชอบประโยคนี้มากเลยอะ Welcome อะ Welcome to อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย น้องยุ้ยอ่านว่าไง
ภาษาอะไร
เด็กๆเด็กภาษาอังกฤษเก่งมากเลย
โอ้โห
ครับ
นันนูนี่เหรอนันนู
แต่ข้าวนี่ไม่ครบนะอ่าหลังละถุงก็ได้
อ่ะ อ๋อได้ได้ปะ
ไป
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
แจกขน
ตะเลบานาแจกครับตะเลบานา
มตะเลบานา
เอา
ขนมกับอันนี้มาแจก
ครับอ่ะ
เข้า
จ้า
ครับ
มีอยู่ทุกหลังไหมคะ
อยู่กันครบไหมครับ
นี่เนาะกันนั่นแหละ
ได้ได้ครับครับเตบรีเตบรี อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะแจกกันไปเรื่อยนะครับโอ้ไม้ไผ่ ตอก
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะเอาข้าวมากับของมาแจก
เตได้บานะ
ทำอะไร
ทำอะไรครับเนี่ย ครับ
กระเทียม กระเทียม เอาให้หนึ่งอันคนละถุงแล้วก็อันนี้นะคะ
อ๋อครับ
เลยค่ะ
ครับ
โอ้มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ
ครับ มีความสุขมากๆนะครับอ่ะ
ถ่ายรูปกับคุณย่าหน่อยยุ้ยยุ้ยขอถ่ายรูปกับคุณยายหน่อย
อ่ะ
ยายถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ให้รูปหน่อยครับ ครับ
ขอบคุณค่ะเฟซบุ๊ก
ขอบคุณครับ เตบรุย เตบรุย
ใช่ไหม
ค่ะ
เตบรุย
เฟซบุ๊กขอบคุณนี่ให้เขาไหม
ไปบุ้ยก็ได้
ครับ อ่ะ
ไม่เท่า
ไม่เท่าได้ยัง ไม่เท่าบ้านหลังไหนเนี่ย
ทางไหนทางนู่นกะ
เทิร์นเทิร์นไปกันไหน
เฮือนอยู่ตรงไหน
อ๋อ
อ่า ตอนนี้ก็ตากผักกาดเพื่อที่จะไปทำอาหารนะครับ เป็นซุปผักกาดใช่ไหมน้องยุ้ย ที่เขาทำใช่ไหม ครับ
เขาจะเขาจะเอา
กับของนิดๆหน่อยๆ
ดองไหมคะพี่
อืม
เขา ดองไว้เอาไปกิน
ห่อผ้าอยู่
ครับ
ฮะ ถอดเสื้อ
อ๋อ ครับ <laughs> ครับ เตบรุย เตบรุย
คนขายของ
ครับ ได้ข้าวผัดแล้วยังครับ
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ ได้แล้วนะครับ ไป โอ้โห ก็แจกกันไปเรื่อยๆนะครับนะ
สวัสดีค่ะเอาข้าวผัดมาฝากค่ะขอบคุณยายที่ไปทำ
อ๋อ นี่ไง
ของพี่
เตไรบานะครับ อะไรครับ ครับ อ่ะเลย แจกหนึ่งชุดครับ
ค่ะ
ครับ โอ้ ตากผักกาดไว้หน้าบ้านแบบนี้เลยครับ
ผักกาดค่ะผักกาดดองเนาะ โอ้สวยจังเลยคุณยาย
สวยจังเลยเนาะ ที่ทำอาหารครั้งที่แล้วเนาะ
เหม็นวะพี่ยุ้ย
ครับ ใช่ไหม ใช่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ข้าวผัดนะคะ
คร
โอ้ทำหัลังคาด้วย
บ ข้าวผัดนะครับ อ่ะ หนึ่งชุดนะครับ
จ้า
ครับ อ๋อ ทำหลังคานะใบตองตึง
ค่ะเอาไปใส่ตรงไหนคะ
ครับ
บ้าน
บ้านนะ
ค่ะ
กลับมาฝั่งนี้ให้คุณป้าหน่อย <laughs> ครับ ครับ เตบุย เตบุย ครับ ต่อเนื่องเลยครับ
มีคนอยู่ไหม
ช่วงนี้ก็ จะเงียบเหงานิดนึงนะครับ
ค่ะ
ยุคโควิด
อยู่ไหม
กระทบทุกอย่างนะครับ
ไม่อยู่ก็ยื่นให้เลยไม่อยู่สักคน
ส่วนใหญ่ไม่อยู่กันเนาะ
อยู่ข้างบนบ้านหลับกะ
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อ๋อข้างในเยอะเลย
ครับ หาที่จอดกันไหมครับ
เนี่ยสะพานตรงเนี้ยข้ามไปแจกตรงนู้นสอง
ไปเดี๋ยวเราจะแจกกันไปเรื่อยๆนะ ให้ครบ พยายามให้ครบทุกหลังเนาะ
ค่ะ
ครับ
พี่หมดไปหอน หน่อหอน
อ่ะ ไปแล้วครับ
ทางประวัติศาสตร์
อือหือ สะพานแห่งนี้เราก็มากันบ่อยนะ สมัยก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่หลังนี้ที่เราทำอาหาร
หลังนี้
ครับ หลังนี้
มีรองเท้าอยู่ โอ้ยมีหมาน้อยด้วย
ครับ
เอาช่วย
อยู่ไหมเอ่ยอ่ะ
อยู่ไหม
ครับ อ่ะ นี่ เราเตรียมข้าวผัดก่อนหนึ่งถุง
โอ
โอ้ขาดขาดขาด
้ ยไม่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  หนัก
อ่ะ อ่ะครับ
เอาของมาให้ข้าวผัดฝีมือเราเอง
อ่ะข้าวผัดเกือบนี่ครับ
เออคนสวยอยู่นั่นเองขอบคุณค่ะ
ครับ
หนักไหมคะพี่
อ่ะต่อเนื่องเลย มีครับ
สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหม
ครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย
หลังนี้ไม่อยู่
อยู่ข้างหลังโน้นใช่ไหมคะ บ้านน้องบ้านน้องคนนั้นที่เรามาเคยมาเที่ยว
อ๋อ ครับ
หลังนี้ไม่มีคนอยู่เหรอคะ
ส่วนใหญ่เขาไปไหนครับน้องยุ้ย
เขาไปทำงานค่ะ
ทำงานกันนะ
ทำอะไรอ่ะ เลี้ยงลูก
อ๋อเลี้ยงลูกอ่ะ
ลูกน้อยหลับแล้วน่ะ
มีของมาฝาก
เออพี่เอาของมาให้นิดหน่อยนะ
ค่ะ
ลูกโตหรือยัง
ครับอ่ะข้าวผัด หลังไหนอีก
น่าจะมีบ้านแค่ตรงนั้นแล้วก็หมดแล้วนะคะ
อ๋อได้ได้ปะ ก็เป็นการ แจกของเล็กๆน้อยๆนะครับนะ
หลังนี้ขอไปไหน
เงียบเหงานะน้องยุ้ยเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงเมื่อก่อนนี่น่าจะบูมครับแต่ว่าตั้งแต่โควิดทำพิษก็
หลังไหวเลย
กระทบเป็น วงกว้างเลยนะ
อยู่ที่ก็โดนไปทั่วหน้าเลย
ครับโดนกันทั่วหน้าเลยครับ
บ้านหลังนี
ตอน้นี้อยู่ไหมอ่ะ
อยู่ค่ะ
ขอผัดก่อน
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหมครับ
โอ้ ย นี่น้องน้อยมา เดี๋ยวนะคะ
อ่ะ หลังไหนอยู่ไหมครับ มีไหมถุงยางชีพ
มีค่ะ
ถุงถุงดำข้างหลังเหลือเยอะเลย
มีอยู่ ครับ
เดี๋ยวเอานี่ไปเผื่อ
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหมเอ่ย
มีใครอยู่บ้านไหมเอ่ย
ครับ
จ่ายครบแล้วเนาะแถวเนี้ย
ค่ะ
ครับก็
เรียบร้อย
เล็กๆน้อยๆจากช่อง beerทริปแล้วก็น้องยุ้ยนะครับ
แล้วก็ผู้สมทบทุนเราเนาะเดี๋ยวเนาะ
เดินทางต่อ ครับ
เพื่อนๆเอียงแล้วก็น้องนะคะขอบคุณมากๆเนาะ
ครับ ขอบคุณมากนะพี่เจด้วยนะครับ
เจด้วย
ครับ ไปน้องยุ้ยต่อเนาะ
ไปต่อค่ะ
ค่ะ
หน้าด่านใช่ไหมครับ
ค่ะ อาดะ
ครับ หนึ่งหลัง ตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดนะครับเพื่อที่จะเอาของยังชีพมาให้คุณลุงใช่ไหมน้องยุ้ย
ใช่
ค่ะจอดนี่ก็ได้ค่ะพี่
คุณลุงอยู่คนเดียวเหรอครับ
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
ตรงไหนคะตรงนี้อ่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะน้องต้องเดินเลาะเลาะ
พี่พี่เดินเข้าไปได้ไหมครับเข้าไปได้เนาะเอาไป
พี่เวียลองไปดูนี่ได้ดัก เอาไปให้ชุดก็ได้ค่ะ
ให้คุณลุงสองชุดเลยแล้วกันนะเพราะว่าเห็นว่าประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเดินไม่ได้
อ๋อได้ได้ปะ เดี๋ยวพี่ถือชุดหนึ่งมา
ค่ะ
ครับ ก็
แล้ว
เล็กๆน้อยๆนะครับนะ
ปิดให้น้องหน่อย
อ๋อได้ได้โอเคแป๊บนึงถือ เดี๋ยวจ้ะ โอเค
โอ้ยขี้ฝุ่น
ครับ อ่ะ มีข้าวผัดแล้วก็ถุงยังชีพ ตอนนี้ก็เป็นวัดแล้วก็คุณลุงอยู่คนเดียวนะครับ ตามน้องยุ้ยไปครับ
ลงมาอยู่คนเดียว
อยู่ไหมเอ่ย ครับ
โอ้ยลง
น่าจะอยู่นะครับเนาะ แค่อยู่คนเดียว อืม
เราทำอยู่
อ๋อ หลับหรือเปล่า เงียบเลย
ลุง
อยู่ไหม
นอนเลย
อ๋อ ครับ เดี๋ยวถุงยังชีพมาให้ครับ ครับ
นี่น่ะ
ไม่สูงค่า
<laughs> ลุงเป็นกะเหรี่ยงคอยาวค่ะ
อ๋อเตเรบนะ
<laughs> อะไรไม่ว่ากันอันนี้
เตเรบนะ
ไม่ อันนี้กินจ้ำน่ะ ก็มันเต็มเหม็นอันนี้เขา
ครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณน้องยุ้ยมากครับ เตบุยเตบุย
<laughs> โอ้โหมีการดมด้วย
ครับ เตบุย <laughs> เล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะครับ ครับระหว่างทางบ้านในสอยเราก็มาเจอร้านอาหารสวนไตก้อนะเพื่อที่จะไป ไปซื้อของเนาะ
สวัสดีเจ้าเราจะไปซื้อของต่อนะ
ครับ ครับ
เป็นอุปกรณ์การเรียนแล้วก็กีฬาให้เด็กๆนะพี่เบียร์พอดีงบเหลืออยู่นิดนึง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาเจอร้านนี้สะดุดเนาะน้องยุ้ยเนาะ
สะดุดอ่ะยุ้ยเปิดเมื่อไหร่แล้วนี่
อืมยังเปิดไม่นานค่ะ
เปิดไม่นาน
ไม่น่าเกินสองเดือนนะคะเดือน
ร้านไตก้อ
อืม
เดือนกว่า
ค่ะ
ครับ
ร้านไตก้อ
สวนไตก้อเนาะ
ครับ
ค่ะ ไตไตก้อ
ก็มาแวะดูแป๊บนึงครับ
อุ้ยมันมีอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่มากวิ่งวิ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไหนจ๊ะ
ไก่งวงไก่งวง
ว้าวไก่ง่วง
ไก่งวงตัวใหญ่มากครับ
ไก่ดำ
เราจะบอกว่านกยุง
ไก่ดำด้วย
ไก่ดำไก่งวงครับโอ้โหไก่
ไก่ดำไปยุ้ย
ไก่ดำค่ะ
งวงตัวใหญ่
สวยจังเลยไม่เคยเห็นตัว
ไก่ดำโคตรโรบุตะ น้องตกใจว่าจะเป็นนกยุง ไก่งวง
สวยเนาะ
ครับ ไป
บรรยากาศ
ดูอาหารกันเนาะ โอ้มีใบตองตึงครับมี
สวยอ่ะ
ที่นอนที่นั่งกินข้าว
พาน้องยุ้ยมาเติมพลังก่อนนะ
ครับเติมพลังกันก่อนนะกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
พี่เบียร์กินเสร็จแล้วนอนได้เลยจริงๆ
มีบ่อปลาตัวนี้ ตอนแรกเราจะกินกับน้องๆแต่ว่าเมื่อกี้อิ่มใจนะครับ
ดูเมนูเขาค่ะ
ครับ โอ้ มีอะไรบ้างเอ่ย
น่า
ราคาหลักสิบนะครับนะ
ราคาสวยนะพี่เบียร์
ครับเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าไม่ใช่เจ้าของร้านนะ
ราคาถูกนะคะ
โอ้ต้นนี้สวย
กาแฟก็มี
ครับนั่งตรงนี้ก็เย็นนะเนี่ยรู้จะนู่น
ใช่เดี๋ยวไปดูวิว
เอาไปดูไปดูหน่อย
ปลูกผัก
มีกาแฟไหม
มี
ครับ
ปลูกผักด้วยนะ
ครับ
อืมน่ารัก
สวนไตก้อเนาะครับ โอ้โห
เมนูแนะนำ
ออมลาวเหรอออมลาวหมูปลาปลาทับทิมน้ำตก โอ้ หลายเมนูเหมือนกันนะเนี่ยลองให้สาวๆมาเลือกก่อน
ยุ้ยสนใจอะไร
สวัสดีครับ โอ้บรรยากาศร้านดีมากเลย <laughs> ครับ
ข้าวผัดปลาร้า
นี่มาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
ผ่านไปก็ผ่านมาใช่ไหมแต่ใกล้บ้านมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ โอ้โห
ม็อกเทลก็มีนะ ม็อกเทล
โอ้
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวลองดูนะ <laughs>
ม็อกเทลมันมีแอลกอฮอล์แต่ว่าค็อกเทลจะมีแอลกอฮอล์
อ๋อม็อกเทลน่าสนน่าสนครับอ่าเดี๋ยวให้สาวๆมาเลือกเมนูก่อนเนาะขอเก็บบรรยากาศสวยๆหน่อย
อ๋อ ไว้ตาคนงาม ค่ะเอาเมนูแปลกๆ
อือ
เปิดนานหรือยังคะนี่
เพิ่งเปิดได้เดือนหนึ่ง โอ้บรรยากาศดีนะเนี่ยครับ
พูดมาถึงเนาะ
ตกแต่งร้านด้วยความสวยงามครับ
สัญญาณเนี่ยพี่บอกมีสัญญาณ
เป็นในซอยแล้วเนาะ
ครับ
เลยบ้านสอยมานิดเดียว
แต่ว่าก่อนจะขึ้นกุ้งในมีสัญญาณอ๋อ
อ่าเลยศพซอยมานิดนึงทางไปบ้านในซอยนะ
เลยสบสอยนิดนึง
เลยสบสาวสบซอยมาสามกิโลค่ะ
อยู่ซ้ายมือค่ะ
อืม
เลยบ้านสบสอยมาสามกิโลอยู่ซ้ายมือนะคะ
ครับ อ่ะก็
ร้านแบบ เอาไหมคะม็อกเทล
สั่งก่อน นี่น่าสนนะม็อกเทลนะไหนดูหน่อย <laughs> อืม
ราคาไม่แพงนะ
เอ
อะไรแนะนำ
สนแอบสนครับ
วันนี้จะมีอ่ามัลเบอรี่วานิลาม็อกเทลกับอ่าเอมเมอรัล
เอา
โอ้โห
ไม่รู้จักสักอย่าง
ไม่รู้จักเลย <laughs> มัวแต่เข้าป่าเข้าดอยเยอะหน่อย แต่น่าสนใจครับ น่าสนใจครับ อ่ะ
เอาเอากับข้าวมากินด้วยกันเนาะต้มยำปลาทับทิมค่ะ
ครับ
น้ำข้น
น่าเห็น
โอ้ แถวนี้ไม่มี
สัญญาณโทรศัพท์นะ
สัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ ไม่มีไฟฟ้าด้วย ใช้แผงโซลาร์เซลล์
ไม่มีอะไรเลย
ครับ โอ้โห ที่นี่นี่แบบออร์แกนิก แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าสุดๆครับ
เอาเอากี่แก้วดีคะ
อืม ม็อกเทลครับ หน้าตาน่ากินมากเลย ครับ
อยู่ที่ทำไมกินอะไรยามบ่าย
อยากลองชิมดูครับ ม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
จ้ะแต่สีนี่แบบ
เมื่อกี้สาวบอกแล้วครับแต่สีสันแบบ
ค่ะ
น้ำนางเอกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อยากชิมครับ อยากชิม
สีแบบสวยงามพาสเทลเลยอะ
อืม เป็นน้ำฝรั่งผสมมิ้นท์หรือเปล่า
อื
อืม
ม
อืม สดชื่นนะ
ค่ะ
กับอากาศแบบนี้ครับ
น้องหยุด
อืม ชิมดูครับคุณเอี้ยง
เอาเลยค่ะ
สดชื่น สดชื่น อืม
ไม่หวาน
อือหือ ตาเปล่งไหม เปล่งประกายเลย อ๋อ น้องยุ้ยสั่งเชอรี่โซดานะครับ อือหือ สีสันสดใสน่าทานครับ เดี๋ยวให้มาชิมนะครับ
ทักทายเจ้าโมนะ
กำลังเจอคนรู้จักนู่นนะครับ น้องยุ้ยของเรา ก็ สำเร็จตามเป้าหมายเหลือแต่อุปกรณ์กีฬาเนาะ
ใช่แล้วก็เครื่องเขียนนิดนึงเนาะพี่เวียเนาะ
ซื้อให้น้องๆ ครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในวันนี้นะครับ ชาเขียวมะนาวครูยังชิมหน่อย
โอ้เหมือนน้ำเขียวเลยอะ
อืม อืม สีสันสดใส
อ่ะเขียวแดง
ยำหมูยอกับ ส้มตำทอดใช่ไหม
ใช่
หน้าตาน่าทานเนาะ ครับ
เห็ดเข็มทองทอดน้องยุ้ยสั่งก้า
อ๋อ
อ่า
ครับ
น่ากินเนาะ
ครับ
ส้มตำทอดเนี่ยมามาเต้อ เข้าไหม
มาแล้ว
<laughs> ยี่ตกใจมาข้างหลังเลย
<laughs> จ้ะ
ใส่พี่เบียร์
จัดการเลยครับ อ่ะยุ้ยเรื่อยๆเลยครับ
เรื่อยๆเลยค่ะง่าย
ไม่ต้องรีรอ
อันนี้เป็น
ๆน้ำจิ้ม เห็ดเข็มทอง
อืม
นำนะ
อร่อยอ่ะ
ถ้าทำดีนะเนี่ย
ใช่
ราคาหลักสิบ
โอ้
นะยูเนาะ
เหลืออะไรกี่อย่างครับ
ตำส้มตำทอดกับต้มยำปลาทับทิม
อืม อืมอร่อยนะ
อร่อย
เน้นเน้น
ต้มยำปลาทับทิมเนาะ เจ็ดสิบบาท
อ่ะเยอะแล้วครับ
ต่อ
เจ็ดสิบบาทห้าสิบบาท
จ้ะ โอ้
อืม
อือหือ
ส้มตำทอด
กินจ้อมกันอ๋อ โอ
อื้ ม
เลยนะ
น้ำปลาร้าที่นี่ทำคนเดียวต้มคนเดียว
อือหือ
อืม
กินเนาะ
กินครับ เรื่อย
โอ้น่ากิน
ๆครับ ส้มตำทอดนะ อะไรสาวๆจัดเต็ม ก่อนไปซื้ออุปกรณ์กีฬาเนาะ
ค่ะ กินปลาร้า อือหือ สามพันห้าร้อยบาท
สามร้อยห้าสิบบาท
ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบบาทปะทุ กินต้องน้ำสามแก้วอาหารสี่อย่างนะ ข้าวอีกสองจานนะคะแวะมาได้นะคะ
ครับ อ่ะเราสาวซื้ออุปกรณ์กีฬาก่อน แบดมินตันนะครับ
บอล
แล้วก็แบดมินตันฟุตบอล
มีสูบ มีสูบให้ไหมคะ
ครับ ร้านนี้แหละครับเราก็จะเอาไปให้น้องๆนะครับ
อันนี้เป็นอะไรคะ ฟุตบอลนะคะ
ลูกบาสพี่
ลูกบาส
ได้อะไรมาจ๊ะ
เฮ้ยนี่ค่ะอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
สมุดแล้วก็ปากกาครับ
ดิซอจ้ะ
ดินสอด้วยครับ
เยี่ยมสวยมากเลย
เดี๋ยวเราไปหาซื้อฟุตบอลแบดมินตันเนาะ
กระเป๋า กระเป๋าสวยมากเลยค่ะ
เมื่อกี้เห็นเด็กเล่นอะไรนะปิงปอง
ปิงปองกับเน็ตตะกร้อ
เราซื้อตะกร้อแบดมินตันแล้วก็ฟุตบอลนะคะ
ค่ะ
วอลเลย์บอลนะ
เป็นอุปกรณ์กีฬาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เล่นได้หลายคน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะลูกบอลลูกเดียวเล่นให้ได้ทั้งโรงเรียน
ครับ ได้แล้วแบดมินตันสองคู่
สี่
สองคู่ก็คือสี่อันไง
อันนี้มีสองอันอยู่ในนี้พี่
เอาเหรออ๋อโอเคโอเค อ๋อมีเป็นคู่ใช่ไหมเนี่ย
จ้ะเอาสามอันก็ได้ค่ะสามคู่ก็ได้ค่ะ
อ่ะสามคู่อ่ะสามคู่ อ่ะ
การนาติเปิด
อ่ะตะกร้อฟุตบอลครับจัดให้น้องๆแล้วครับอุปกรณ์กีฬาครับ
แจกลูกอ่อนที่บ้านพ่อย่าบ้านในซอยนะอ๋อ
อ๋อดีมากเลยลูก
สีโรงเรียน
อ่าอ่า
ได้แล้วครับอุปกรณ์กีฬามาให้น้องๆได้มี
โอ้
สุขภาพพลามัยที่ดีแล้วก็
ตอง
เล่นกันสนุกสนานนะครับไป ไปเลย
นี่แจกมีปิงปองอยู่คู่เดียวเหรอ
มาอีกหนึ่งรอบรอบนี้อุปกรณ์กีฬาเพียบครับ อ่ะ
ใส่เขียวข้างในใส่สีน้ำตาล
ส่งมอบให้น้องๆอีกครั้งก่อนเดินทางกลับครับ
ตาตาสีเขียว